Seneda เป็นแบรนด์ Thai Fashion Designer นะคะ ที่เป็นยุคบุกเบิกของวงการแฟชั่นไทยเลย เราทำเป็นเสื้อผ้าสตรีแนวแฟชั่นมาตั้งแต่ 30 ปีที่แล้วนะคะ ก่อตั้งโดยคุณแม่ของลินเอง แล้วก็ประมาณ 5-6 ปีที่แล้ว ลินก็มารับช่วงต่อเป็น Gen 2 ในการบริหารแบรนด์ Seneda ค่ะ จริงๆการตีตลาดต่างประเทศหรือว่าการตีตลาดใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติ หรือว่าจะเป็นกลุ่มอายุหรือว่ากลุ่มเพศใหม่ๆเนี่ยมันต้องเริ่มต้นมาจากเราต้องรู้ว่ามันมี demand สำหรับตัวผลิตภัณฑ์สินค้าของเราก่อน ตอนที่ Seneda เริ่มต้นในประเทศไทยเนี่ยเราก็ได้เสียงตอบรับค่อนข้างดีสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาซื้อของในประเทศไทย เวลาใครมาเมืองไทยเขาก็ต้องบอกว่าเอ้ยคุณจะต้องซื้อแบรนด์ไทยดีไซเนอร์แล้วแบรนด์ Seneda เนี่ยก็จะติดโพลตลอดเวลาว่าจะต้องเป็นแบรนด์ที่จะต้องซื้อ พอเราได้ผลตอบรับค่อนข้างดีสำหรับนักท่องเที่ยวเราก็มองแล้วว่าแทนที่เราจะรอให้เขาเข้ามาหาเรา เราก็คิดว่าเอ้ยทำยังไงดีที่เราจะต้องเอาตัวธุรกิจกับแบรนด์เราเนี่ยไปอยู่ในตลาดของเขา ตอนสมัยก่อนเนี่ยทุกคนก็อาจจะไปแฟร์ด้วยตัวเอง คือทุกคนอะ ออกบูธออกแฟร์เองตลอดใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยพอเราทำผ่านโชว์รูมเนี่ย โชว์รูมจะเป็นตัวแทนในการขายสินค้าและออกบูธแทนเรา เรามีหน้าที่แค่ส่งสินค้าของเราไปให้โชว์รูม แล้วก็ brief โชว์รูมว่าผลิตภัณฑ์เราเป็นยังไงบ้าง แรงบันดาลใจมาจากตรงไหน หลายๆ ครั้งเราก็อาจจะบินไปดูด้วยช่วยโชว์รูมในการขายของ การเข้าโชว์รูมล่าสุดที่ทำกับ SME Pro-active คือเซี่ยงไฮ้ Fashion Week เดือนเมษาที่ผ่านมานะคะ การดำเนินการเนี่ยค่อนข้างแตกต่างจากหลาย ๆ ครั้ง เพราะว่าเจอสถานการณ์โควิด briefing เกี่ยวกับเรื่อง collection และผลิตภัณฑ์ต่าง ๆ เนี่ยก็คือทำผ่านออนไลน์นะคะ SME หลาย ๆ บริษัทเนี่ยกล้าที่จะคิด แต่อาจจะยังไม่กล้าทำ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างในการตีตลาดต่างประเทศเนี่ยมันใช้ทุนค่อนข้างเยอะ พอมี SME Pro-active เข้ามาช่วยสนับสนุนทางด้านทุนที่จะไปตีตลาดต่างประเทศเนี่ยลินคิดว่ามันทำให้คนกล้าที่จะก้าวขึ้นไป และตัดสินใจง่ายขึ้นในการทำอะไร เพราะว่ามีแรงสนับสนุนจากภาครัฐ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมาก ๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามาสมัครกันเยอะ ๆ นะคะ เพราะว่าตีตลาดต่างประเทศได้ค่อนข้างง่ายขึ้นเลย เพราะว่ามี partner ที่ดีอีกคนหนึ่งที่เป็นรัฐบาลค่ะ